บันทึกไทยเบฟหน้านี้ โรงพยาบาลสถาบันโรคไตภูมิราชนครินทร์
ตัวเราจะมีคุณค่าก็ต่อเมื่อเราได้สร้างคุณค่าให้ผู้อื่นครับ
ในบทบาทของการทำหน้าที่หมอ การรักษาผู้ป่วยให้กลับมาใช้ชีวิตได้อย่างปกติสุข เป็นเหมือนกับแรงบันดาลใจในการทำงาน
ที่ทำงานณจุดนี้เนี่ยคือยังไม่มีคุณหมอโรคหัวใจมาประจำก็เลย อยากจะได้โอกาสในการดูแลโรคหัวใจใน ผู้ป่วยที่มารับการรักษาที่นี่ครับให้เขาได้ รับการรักษาที่ครบถ้วนครบวงจรในจุดเดียวครับ
ในขณะที่ไตมีหน้าที่กรองของเสียในเลือด และขับสารพิษในร่างกาย หัวใจก็เป็นอวัยวะที่ทำหน้าที่สูบฉีดเลือดให้ไหลเวียนไปทั่วร่างกาย อวัยวะสองส่วนนี้จะทำงานประสานเกี่ยวเนื่องสัมพันธ์กัน
โรคหัวใจครับเป็นภาวะแทรกซ้อนที่พบได้บ่อยในผู้ป่วยโรคไตวายเรื้อรังมากกว่าครึ่งหนึ่งครับของผู้ป่วยโรคไตวายเรื้อรังเนี่ยจะมีสาเหตุเสียชีวิตที่สำคัญเนี่ยอันเนื่องมาจากโรคหัวใจ
สุขภาพดีมีความสัมพันธ์ต่อการพัฒนาคุณภาพชีวิต และมีความสำคัญต่อการพัฒนาประเทศชาติให้ยั่งยืน บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัด มหาชน โรงพยาบาลสถาบันโรคไตภูมิราชนครินทร์เป็นโรงพยาบาลและศูนย์วิจัยเฉพาะทางโรคไตแห่งแรกของประเทศไทย